สวัสดีครับ มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ
เติม LINE Rangers ราคาถูก มีให้เลือกมากมายหลายแพ็ค เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ และผู้เล่นเก่าที่เก่าเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%ต้องเพจ LUNG YUT Channel
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID NFT นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Moon ครับ เจ้า Moon นายอำเภอครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับผมแต่ skill เนี่ยผมโคตรชอบเลย skill มันโคตรเท่เลยนะครับผมมา ตัวเจ้า Moon นายอำเภอเมืองเถื่อนนะครับผมจะมารีวิวในร่างไฮเปอร์ MAX ครับผมตัว Moon นายอำเภอเมืองเถื่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่า Ranger สายว่องไวนะครับผม Ranger สายว่องไวนะฮะพลังโจมตีกายมีมา1.6 ล้านครับเลือดมีมา6.4 ล้านครับผมยืนอยู่ที่จุด180 ระยะนี้คือยืนโดนแน่นะครับผมแต่ตัวมันมี barrier สมบูรณ์แบบครับทุกคนเดี๋ยวไปพูดให้ฟังในตอนชี้แจง skill ก็แล้วกันนะครับยืน 180 นะครับผม cooldown skill 1 12 วิ cooldown skill 2 9 วินาทีนะครับผมท่านผู้ชม ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ก็คือ cooldown Ranger ไฮเปอร์ MAX อยู่ที่ 6.5 นะครับ แร่ธาตุอยู่ที่ 1,340 นะครับผมในร่าง hyper นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งกันครับผม skill หนึ่งอาทิตย์อัสดงนะครับผม Moon แย้มยิ้มโดยมีอาทิตย์อัสดงเป็นฉากหลังนะครับผม skill นี้คือแบบมีการเพิ่มอัตราการติด cri นะครับผมเพิ่มค่าความเสียหาย critical hit และก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี skill มันเนี่ยเป็นไปในทางสาย critical เลยนะครับผม skill หนึ่งนะครับผม สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้กับพวก buff cri buff ความเสียหาย cri buff ตีเร็วนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเรามาดู skill 2 skill 2เป็น skill ที่ผมมองว่าตัวเกมนี่สร้างมาได้สวยงามนะแต่ข้อเสียมันคือวาด skill ช้าครับผมหันหลังกลับและรัวยิงปืนพกอย่างรวดเร็วนี่ครับผมคือมี skill ยกเลิกอมตะด้วยคือมี damage ทะลุอมตะครับตัวนี้โอ้โหดีจัดนะและลดต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ลดต้านทักษะนะครับผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ตี guild raid ได้ดีในตัวหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับผมว่า จะใช้งานยังไงนะครับจะใช้งานได้หรือเปล่าต้องไปทดสอบใน guild raid ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ อาจจะมีแนวทางในการตี guild raid ที่ดีก็ได้นะครับผม โอเค skill 2 กว้าง 280 จุดนะครับผมใน skill 2 ของมัน skill damage ตรงนี้นะครับผมส่วน skill 1 ครับผม กว้าง 330 จุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถตรงนี้หัวใจเยือกนะครับผมก็เป็น ranger ที่สามารถได้รับผลกระทบใดๆเมื่อผลลัพธ์รำนำเย้ายวนนะครับผมใน stage จุตินะอันนี้ก็คือไว้เล่น stage จุติแต่ที่สำคัญคือ barrier สมบูรณ์แบบ plus ด้วยนะครับผมคือแบบบวกนั่นเอง เป็นเวลา 7 วินาทีครับอันนี้คือผมว่าโกงเลยนะโกงเลยนะโกงกว่าไอ้พวกฟรีเลนเฟลุนอีกนะไอ้พวกนั้นก็มี barrier สมบูรณ์แบบเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่วิแต่ผมคิดว่าไม่ถึง7วิหรอกนะครับผม โอ้โหนี่ตัวเกมของตัวเกมเองนะเนี่ยตัว ranger ของตัวเกมเองนะครับโอ้โหแล้วก็มีโอกาสเปิดหาได้ด้วยนะในเดือนต่อๆไปนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่เดือนนี้นะครับ barrier สมบูรณ์แบบถ้าเกิดเราสลับเป็นร่าง9ดาวล่ะ9ดาวปั๊บเราจะได้อันนี้ทันทีเลยครับต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวโอ้พระเจ้า <laughs> แล้วมันมี3 choice ไงแต่ก็ดีทั้ง3ดีทั้ง2เลยนะคืออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นะแต่เราก็อยากได้อันนี้ป่ะจะได้อยู่ในทีมที่แบบ มีความสามารถใหม่2ตัวนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับในการสลับเป็น9ดาวแล้วก็ขอให้ได้ความสามารถที่เราต้องการนะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวผมขอพาไปดูในด่าน396เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปตี PVP เลยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ skill ของมันนะไอตัว Moonนายอำเภอนะครับผม <laughs> มา ไปกันดูหน่อยแล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงนะกว่าจะได้เห็นนะครับผมมาครับมาแล้วมาละไปวิ่งออกมาเลยครับผมให้มันวิ่งออกมาเลยครับเพื่อที่จะมีเวลาในการออก skill ครับผมแบมเรียบร้อยครับครึ่งหลอดดูซะ ดูซะแต่มันว่า skill ช้านิดหนึ่งนะทุกคนนะมันว่า skill ช้านิดหนึ่งนะครึ่งหลอดครับบอสอ่ะครึ่งหลอดนี่มีการหล่อเท่ครับผมมีการเอานิ้วที่ไปขัดที่จมูกนะครับผม แบบหล่อเท่ครับผมไม่ออก skill อีก ไม่ออก skill อีกมาครับผมฟืบ buff skill หนึ่ง buff cri โอ้โห ดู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 แป๊มโอ้โหพระเจ้าแรงเกินมันมีอัปเกรดธาตุนะทุกคนนะอีกสักทีหนึ่งนะครับผมแต่ไปเล่น PVP ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเกิดแบบความสามารถดีก็เอาไปยืนเฉยๆก็ได้ไหมเอาไปยืนเฉยๆก็ได้ไหม แล้วที่สำคัญมันเป็น ranger ธาตุไม้ด้วยนะทุกคนดูออก skill หน่อยสิไม่ออก skill ครับผมขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์นะแต่ก็ได้เห็นกันแล้วแหละทุกคนนะครับเนี่ย buff cri นะครับ มาแล้วเนี่ย buff ละ buff เป็นรูปดาวขึ้นมาครับผมไม่ออก skill ตายไปแล้วหนึ่งตัว ได้เห็นไหมได้เห็นไหมไม่เห็นครับผมมาอีกตัวหนึ่งครับมาเสริมอีกตัวนึงแล้วฮะ buff cri นะครับผมไม่ออกใช่ไหมไม่ ออก skill นะครับผมมาครับผม buff cri นี่ถอยหลังมาแล้วก็แบมทีเดียวครับโอ้โห แรงอยู่นะทุกคนผมมองว่ามันแรงอยู่นะ skill มันเท่หล่อเท่จัดๆเลยนะครับผมทุกคนมาไปปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ออกให้เห็นอีกเหรอขออีกสักบาวล็อกโอ้โหบาวล็อกมาจบแล้วครับโอเคครับก็ได้เห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไป PVP กันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ โอเคครับผมขึ้นมาลีกตำนานแล้วไม่รู้ว่าจะตีชนะใครหรือเปล่านะเดี๋ยวก็มาลองตีทีมนี้ดูก็แล้วกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับเอาไอ้ Moon นายอำเภอมาเล่นเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าสู้ใครได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละมาลุยครับผม มาลุยกันครับ Moon นายอำเภอ โอ้โห เป็นไงอยู่ไหนเนี่ยบาเรียสมบูรณ์แบบครับยืนอยู่กลางโอ้โหแต่ ก็ต้านทานไม่ไหวนะถือว่าแบบตายไวตายง่ายอยู่นะครับผมโอ้โห เจอแบบนี้คือแทบยืนไม่อยู่นะครับผมโอ้โห มาครับผมลุยกันต่อครับทุกคนจะไหวหรือเปล่าในเกมนี้นะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ผมเห็นบากินะครับผมคนเอาบากิกลับมาเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมบากิโคตรเยอะตอนเนี้ย แล้วยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โห เอาไม่อยู่ครับทุกคนเอาไม่อยู่ครับไอตัว โคนี่ไวท์โซดาผมไม่ได้ออกนะเพราะว่ามันโดนเพิ่มแร่ครับมาแล้วครับนี่ไปแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับผมไปลุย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 นี่นี่นี่เจ้า Moon เราอยู่ไหนโอ้โห Moon เราอยู่ไหนครับนี่ได้โต้กลับแล้วครับโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยเรียบร้อยนี่ครับบาเรียสมบูรณ์แบบครับนี่แปมโอ้โห จัดไปไหวเปล่าไหวเปล่าไหวชิวโอ้โห โอ้โหจะหุยอะไรเยอะแยะนี่ครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้โห ผมขอเล่นแค่เกมเดียวพอนะครับรู้สึกว่ามันจะตึงมือเกินไปนะครับผมแล้วก็ไอตัว Moon เนี่ยเอาเล่นไฮเปอร์MAX เนี่ยยังมาเล่นลีกตำนานเนี่ยยังยืนไม่ได้นะครับผม ยังยืนไม่ได้นะครับผมเท่าที่ผมสังเกตมานะครับผมถ้าเกิดเป็น9ดาว max เนี่ยจะเป็นแบบไหนจะเป็นอย่างไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าตัวมันเนี่ยเอาไปเป็นแนวทางในการตี guild raid ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับสรุปแล้วนะครับผม Ranger เนี่ยพอใช้งานได้ครับให้ประมาณ เต็ม 10 ให้ประมาณ 6 นะครับผม 6.5 นะครับผมพอใช้งานได้นะครับผมแต่มาเล่นลีกสูงๆเนี่ยน่าจะยากหน่อยนะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ